สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ครูมิ้งครับครูกศนอำเภอแม่แตงนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านหรือนักศึกษากศนทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้วิธีการ สมัคร Gmail แล้วก็สมัคร Google Classroom แล้วก็เข้าเรียนใน Google Classroom กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
อ่านะครับขั้นตอนแรกนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี Google Chrome นะครับในโทรศัพท์ผมแนะนำให้โหลด Google Chrome เข้ามาก่อนเพื่อที่จะง่ายต่อการสมัคร Gmail นะครับถ้าเป็นของ iPhone นะครับก็โหลดได้ที่ App Store นี่เลย หรือถ้าเป็นของ Android นะครับก็โหลดได้ที่ Play Store นะครับก็พิมพ์ไปเลยว่า Google Chrome นะครับก็คลิกดาวน์โหลดได้เลย แต่ในส่วนของผมเนี่ยดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับก็คือไปเปิดที่แอปได้เลย พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับมันจะขึ้นหน้าจอประมาณนี้เนาะถ้าเกิดวิธีของผมคือผมจะไปที่หน้า Google ก่อน นะครับแล้วก็จะสังเกตจอตรงมุมขวาบนนะครับจะเป็นรูปคนเราคลิกเข้าไปนะครับเพื่อที่จะสร้างบัญชีนะครับไปที่สร้างบัญชีสำหรับตัวเองนะครับ ก็ใช้ชื่ออ่ะเราใช้ชื่ออะไรก็ได้นะครับอย่างผมยกตัวอย่างนะผมใช้ชื่อ นามสกุล เป็นต้นนะครับจากนั้นนะครับเราก็สร้างบัญชีผู้ใช้เป็นภาษาอังกฤษหรือตัวเลขเท่านั้นนะครับอันนี้ผมแนะนำว่าให้เน้นจำง่ายจะดีกว่าครับ อ่าเป็นต้นอย่างผมใช้ชื่อนี้อ่ะเราก็ตรวจสอบว่าน่าจะใช้ได้นะครับรหัสควรจะเป็นรหัสแปดตัวขึ้นไปนะครับแล้วก็ มีทั้งตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรสำหรับการตั้งรหัสนะครับก็ผมอยากจะแนะนำให้มีทั้งตัวเลขตัวอักษรแล้วก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับที่ทั้งใหญ่และเล็กเนาะเพื่อที่จะ อ่ายากต่อการที่จะให้คนอื่นมาเข้าของเรานะครับเดี๋ยวในส่วนนี้ผมขอสงวนไว้ก่อนว่าผมตั้งรหัสอะไรนะครับอ้าวหลังจากที่เราตั้งรหัสผ่านได้แล้วนะครับเราจะกดปุ่มคำว่าถัดไปอยู่ทางประมาณขวาล่างนะครับพอกดปุ่มถัดไปแล้วจะขึ้นหน้าประมาณนี้นะครับ ให้เราใช้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับเพื่อที่จะยืนยันอีเมลอีเมลสำรองไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้แล้วก็วันเดือนปีเกิดของเราเพศของเราครับแล้วก็ถัดไปได้เลยนะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลตรงข้างต้นเมื่อกี้แล้วใช่ไหมครับเรากดถัดไปมันก็จะขึ้นหน้านี้ความเป็นส่วนตัวและข้อกำหนดก็คือเป็นนโยบายให้เราอ่านนะครับว่า อ่ะมันจะยังไงได้บ้างเนาะแล้วก็ฉันยอมรับเลยครับ เนี่ยเห็นไหมครับใน Google ของเราก็จะขึ้นตัว K เพราะเมื่อกี้ผมใช้ชื่อ K นำหน้าเนาะมันก็จะเป็นตัว K นะครับขึ้นมาตอนนี้ก็หมายความว่าเราสมัคร Gmail ได้แล้วนะครับ เอาละครับต่อไปเป็นการเข้า Google Classroom นะครับมันจะเข้าได้สองวิธีโดยวิธีแรกเนี่ยจะง่ายมากนะครับอ่าเราจะให้คุณครูหรือคนควบคุมห้องเนี่ยเขาส่งลิงก์มาให้เราถ้าเกิดกรณีที่เรามี Gmail อยู่แล้วเราสามารถกดลิงก์แล้วเข้าไปได้เลย เอาละครับต่อไปผมจะแนะนำวิธีการเข้า Google Classroom นะครับก็การเข้า Google Classroom หลักๆเนี่ยก็จะมีสองวิธีด้วยกันคือหนึ่งนะครับ นำลิงก์ที่คุณครูประจำวิชาเนี่ยเขาส่งให้เราก็กดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ แล้วก็สองคือการเข้า Google นะครับ แล้วก็ใช้รหัสห้องเพื่อเข้าห้องเรียนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะมาสอนวิธีแรกนะครับ คือการ อ่าส่งลิงก์อ่าการเข้าลิงก์ที่คุณครูเขาส่งให้นะครับอ่าอย่างเช่นกรณีนะครับ ห้องเรียนมปลายของกศนอำเภอแม่แตงเนี่ย คือเขาส่งลิงก์ระดับมปลายเข้ามานะครับ คุณครูส่งลิงก์มา ผมก็กดเข้าไป อ่านะครับ พอเราเข้ามาลิงก์แล้วปุ๊บ ไม่จำเป็นต้องมีรหัสนะครับ เราเข้าลิงก์ได้เลย เข้าไปที่งานของชั้นเรียน เป็นต้นนะครับ เข้าไปเรียนได้ปกติ นี่การวิธีการเข้าแบบแรกนะครับ ต่อมาแบบที่สองนะครับ คือเราเข้าแบบไม่มีลิงก์ใช่ไหมครับ แต่เราต้องมีรหัสห้อง ก็คือเข้าไปที่โครมที่เราสมัครไว้เมื่อกี้นะครับ อ่ะลอง ไปที่ Google ใช่ไหมครับ พิมพ์ว่า Google Classroom Google Classroom นะครับก็ทำต่อ เข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ เราต้องมีรหัสชั้นเรียนนะครับ ตรงนี้ตรงรหัสชั้นเรียนเนี่ยให้เราใส่รหัสชั้นเรียนที่คุณครูเขาได้บอกมานะครับ อย่างเช่นห้องเรียนเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นรหัส X C T A B ห้า C นะครับ แล้วก็เสร็จสิ้น เข้าร่วมเลยครับ อ่าเห็นไหมครับ เราก็เข้ามาชั้นเรียนได้ปกติเหมือนเหมือนวิธีการเมื่อกี้แล้ว เรียบร้อยครับ วิธีการเข้าชั้นเรียนในทั้งสองรูปแบบนะครับผม
นะครับหลังจากที่ผมนะครับคุณครูเนี่ยได้สอนวิธีการเข้าการสมัคร Gmail แล้วก็การเข้า Google Classroom นะครับหวังว่านักเรียนทุกคนนักศึกษาทุกคนเนี่ยจะเอาวิธีการของคุณเนี่ยไปปรับใช้ได้ไปใช้ในการเข้าเรียนใน Google Classroom ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกัน ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ